การผายลมไม่เพียงทำให้คุณอับอายในที่สาธารณะ แต่คุณรู้หรือไม่ การผายลมยังสามารถบอกถึงสุขภาพและความเจ็บป่วยของคุณได้ ปกติคนเราผายลมโดยเฉลี่ย 14 ครั้งต่อวัน 99%เป็นแก๊สที่ไม่มีกลิ่น ส่วนแก๊สมีกลิ่นมีเพียง1% เท่านั้น หากแก๊สที่คุณผายมีกลิ่นเหม็นเป็นประจำ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าลำไส้ของคุณกำลังมีปัญหา เป็นลางบอกเหตุของโรคนิ่วในถุงน้ำดี โรคตับอ่อนอักเสบ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ โรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนมากเป็นอันดับ 3 รองจากมะเร็งปอดและมะเร็งปากมดลูก เมื่อเรากลืน อาหารจะถูกย่อยให้เล็กลงที่กระเพาะอาหาร ก่อนถูกส่งต่อไปให้ลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหาร เพื่อนำไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนที่ถูกย่อยไม่หมด จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ รอการขับถ่าย ในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยี เครื่องมือ เครื่องจักรกล เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้เราในหลาย ๆ ด้าน งานที่ต้องใช้แรงกายลดน้อยลง ส่งผลให้การเผาผลาญอาหารในชีวิตประจำวันลดน้อยลงตามลำดับ ซึ่งสวนทางกับวัฒนธรรมการบริโภคอาหารเร่งด่วน ตามรูปแบบชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้การบริโภคอาหารประเภทเนื้อสัตว์ แป้ง ไขมัน และน้ำตาล ซึ่งเป็นอาหารย่อยยากมากเกินสมดุล อาหารที่ย่อยยากเมื่อถูกส่งจากลำไส้เล็กไปลำไส้ใหญ่ แบคทีเรียในลำไส้จะย่อยสลายได้เพียงบางส่วน ส่วนที่ไม่ถูกย่อยจะเหลือตกค้างหมักหมม และเน่าเสียในลำไส้ ทำให้แก๊สที่เราผายออกมามีกลิ่นเหม็น และเมื่อบริโภคสารอาหารอย่างเกินสมดุลเป็นประจำ ลำไส้ก็จะได้รับของเน่าเสียอยู่ตลอดเวลา ทำให้แบคทีเรียที่ไม่ดีต่อร่างกายเพิ่มจำนวนมากขึ้น แบคทีเรียที่ไม่ดีจะแทรกซึมไปตามระบบเลือดและอวัยวะของร่างกาย เป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปกติในลำไส้ของเรามีแบคทีเรียทั้งดีและไม่ดีต่อร่างกาย แบคทีเรียที่ดีมีจำนวนมากตั้งแต่เราเกิด แต่จะลดจำนวนลงสวนทางกับแบคทีเรียไม่ดีที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะการรับประทานอาหารผิดๆและการไม่ออกกำลังกาย เมื่อโลกก็ยังหมุน ชีวิตยังเร่งรีบ เศรษฐกิจก็ยังร้อยรัด เทคโนโลยีก็ยังขาดไม่ได้ แต่เราก็ไม่อยากเจ็บป่วย จะทำอย่างไร ปัจจุบันข้อมูลการวิจัยทั่วโลกระบุว่า อาหารที่มีกากมากอย่างกล้วยดิบ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหารในลำไส้ เพื่อสุขภาพที่ดี เพียงคุณบริโภคกล้วยสกัดวันละ2แคปซูล จะทำให้จำนวนแบคทีเรียที่ดีเพิ่มมากขึ้น ลำไส้แข็งแรงและทำงานดีขึ้น การย่อยและการดูดซึมอาหารดีขึ้น รวมทั้งยังช่วยป้องกันโรคกระเพาะ ท้องอืดและท้องเฟ้อได้อีกด้วย และนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง และด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบัน ทำให้เรามีกล้วยดิบสกัดในรูปแบบสารอาหารพร้อมทาน เพื่อตอบสนองรูปแบบชีวิตประจำวันของคนในปัจจุบัน กล้วยสกัดผลิตจากวัตถุดิบคัดสรรจากธรรมชาติของไทย และผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อให้เป็นอาหารเสริมที่มีคุณภาพ อาหารทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติ แต่อาหารก็เป็นดาบสองคม หากรับประทานไม่เหมาะสม อาหารก็ก่อให้เกิดโทษ คุณจะเลือกกินเพื่อเพิ่มความเสี่ยงของความเจ็บป่วย หรือกินเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรค คุณมีทางเลือก